ประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามนะคะต้องปิดท้ายกันแล้วคุณผู้ชมคะจะพาไปดูงานนี้บ้างดีกว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่เหมือนกันระดับประเทศเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบจิวเวลรี่นะคะงานนี้ค่ะ บางกอก Gems and Jewelry Fair ครั้งที่ หกสิบเก้า กำลังจะจัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นงานบิ๊กเลยงานใหญ่ระดับประเทศเป็นศูนย์รวมของระดับ Exhibitor ชั้นนำทั้งไทยและต่างประเทศนะคะในแต่ละปีเนี่ยสร้างมูลค่าทางการค้าหลายพันล้านบาท บางกอก Gems and Jewelry Fair ครั้งที่ หกสิบเก้า จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โดยการจัดงานครั้งนี้เป็นความร่วมมือกันของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติหรือว่า จี ไอ ที ที่เรารู้จักกันดีร่วมกับ สิบสาม องค์กรพันธมิตรค่ะทางด้านของคุณภูสิทธิ์รัตนกุลนะคะเสรีเริงฤทธิ์อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกล่าวว่าบางกอกเจมส์เป็นงานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับระดับสากลติดอันดับหนึ่งในห้าของโลกและเป็นเวทีการค้าสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยค่ะ ในปีที่ผ่านมานะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัญมณีและเครื่องประดับเป็นสินค้าส่งออกอันดับสามของการส่งออกรวมของไทยค่ะโดยการส่งออกสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับคิดเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐถ้าเป็นมูลค่าการส่งออกสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับนะคะไม่รวมทองคำที่ไม่ขึ้นรูปมีมูลค่า แปดพันแปดร้อยแปด ล้านเหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้นมาเนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะเยอะเลยนะคะ เก้าจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วซึ่งตรงนี้เป็นการบอกอะไรเป็นการตอกย้ำค่ะว่าประเทศไทยของเราเป็นศูนย์กลางการค้าอัญมณีและก็เครื่องประดับที่สำคัญของโลกขณะที่คุณสุเมธประสงค์พงษ์ชัยผู้อำนวยการ จี ไอ ที นะคะบอกว่างานบางกอกเจมส์และจิวเวลรี่แฟร์เนี่ยถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญเลยของผู้ค้าสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับจากทั่วโลกที่จะมาเจรจาการค้าแล้วก็สั่งซื้อสินค้าจากผู้ประกอบการไทยซึ่งไทยเนี่ยมีส่วนแบ่งตลาดพลอยสีเป็นอันดับสามของโลกนะเย้อะเลยนะคะอันดับสามของโลกนะเรื่องตลาดพลอยสีเนื่องจากว่าเรามีช่างฝีมือเราก็เก่งช่างฝีมือเรามีความสามารถในการเจียเจียระไนแล้วก็ภูมิปัญญาในการปรับปรุงคุณภาพพลอยที่ได้รับการยกย่องจากทั่วโลกด้วยโดยการจัดงานครั้งนี้นะคะมี
โอ
Exhibitor ชั้นนำทั้งไทยและต่างประเทศเข้าร่วมแสดงสินค้ากว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บริษัทเกินเป้าหมายที่วางไว้ด้วยค่ะแล้วก็คาดว่าจะมีผู้มาเข้าชมงานจากทั่วโลกไม่น้อยกว่า สี่หมื่น คนและรวมทั้งสร้างมูลค่าการค้าได้ไม่ต่ำกว่า สามพันสามร้อย ล้านบาทเลยค่ะ
ครับสำหรับไฮไลท์ของงานนะครับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและทางสถาบัน จี ไอ ที ได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระองค์เสด็จไปทรงงานและยังพระราชทานพระอนุญาตให้นำผลงานเครื่องประดับที่ทรงออกแบบมาจัดแสดงในเทศกาลพิเศษที่เรียกว่า Heirlooms of Elegance นะครับสะท้อนถึงคุณค่าของเครื่องประดับที่เป็นมรดกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักออกแบบรุ่นใหม่และก็สะท้อนถึงพระราชปณิธานในการอนุรักษ์และขยายผลศิลปหัตถกรรมไทยให้ดำรงอยู่สืบไปสู่อนาคตตลอดจนส่งเสริมอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทยสู่สากลและผลงานการผลิตโดยผู้ประกอบการอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทยนะครับได้แสดงถึงศักยภาพทางด้านการผลิตที่มีความปราณีตสูงทัดเทียมกับแบรนด์ดังระดับโลกสำหรับผู้ที่สนใจสามารถไปที่งานไปเจรจาธุรกิจและก็ไปเที่ยวชมงาน Bangkok Gems and Jewelry Fair ได้ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ที่ชั้น G และ แอล จี ของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์และสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เค เค เจมส์ ดอท คอม หรือที่ Facebook ของ Bangkok Gems Official ครับนี่ฮะ
ไปกันได้นะคะคุณผู้ชมงานจะจัดขึ้นเนี่ยย้ำอีกที ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ก็คือเริ่มตั้งแต่พุธหน้าพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าไปกันได้งานใหญ่นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้านอกจากกีฬาแล้วอัปเดตเรื่องต่างประเทศหน่อยกับเหตุการณ์กราดยิงขบวนพาเหรดฉลองแชมป์ซูเปอร์โบว์นะคะล่าสุด เห็นว่ามีการจับผู้ต้องหาทั้งสามคนเนี่ยได้แล้วด้วยผู้ต้องสงสัยนะคะช่วงหน้าติดตามเรื่องนี้กันค่ะ
ผู้ต้องสงสัย
เปลืองตังมาริโรส น้ำยาบ้วนปากศูนย์